ครับจับมือจะไปจับเนี่ยนะเด้อยังมาเลยนะ คือหลุดมาแล้วมือ
หาหม่องบ่ได้
พี่น้องครับพี่น้องประชาชนชาวภักดีชุมพลนะครับ ผมผู้การพินิจนะครับผู้การจังหวัดชัยภูมิพร้อมท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะครับ เชิญพงศ์ นะครับเราพร้อมด้วย ผู้บังคับบัญชานะครับจากจังหวัดมากันเยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพของผู้ต้องหานะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำแผนเนี่ยอยู่ในความสงบเพราะว่าถ้าทำแผนสำเร็จนะครับเอาภาพพวกนี้ไปให้ศาลเนี่ยศาลจะลงโทษนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณานะครับขอให้อยู่ในความสงบแล้วก็ไม่ต้องห่วงคนร้ายรายนี้นะครับรับสารภาพทุกอย่าง นะครับขึ้นศาลทหารนะครับ ขึ้นศาลทหารนะครับอยู่ที่กฎอัยการศึก ไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกาตัดสินครั้งเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราอยู่ในความสงบให้เขาชดใช้กรรมตามกฎหมาย ไม่ต้องไปลงโทษด้วยตัวเอง แค่ช่วยกันสวดมนต์นะครับภาวนาให้เขาได้รับโทษสะสมก็พอแล้ว แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับว่าอย่าไปอะไรนะฮะก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้สะดวกนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ต้องไปอะไรนะครับขึ้นศาลครั้งเดียวศาลทหาร ครับก็ขอให้ สบายใจได้นะครับว่า ทำแผนเนี่ยยิ่งมัดตัวผู้ต้องหานะครับ ทำแผนเนี่ยคือเป็นภาพว่าทำยังไงไปทำผิดยังไงยังไงยังไง
พ่อก็เอา
ถ้าถ่ายเงียบไป4-5 วินี่ไอ้ผู้ต้องหาที่ว่า
แค่นี้นะครับ
อย่านะครับอย่านะครับ
ตำรวจเข้าบางส่วนเข้าบางส่วนไม่ต้องเข้าทั้งหมดเดี๋ยวอยู่ข้างหน้า ไปยืนข้างหน้านะครับ ด้านข้างด้านข้างนะครับ ด้านข้างไม่ต้องมา เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าเลย เรียงจับมือกันไว้ เอาลงมา ไปชุดน้ำเงินด้วยลงมา ลงมาตรงนี้ เดี๋ยวให้ผู้ชายขึ้นไป กรุณาอยู่ในความสงบนิดนึงนะครับ พนักงานสอบสวนกำลังนำชี้ที่เกิดเหตุว่าทำอะไรบ้างนะครับทำอะไรบ้าง พนักงานสอบสวนจะต้องบันทึกเสียงคำพูดของผู้หาเพราะฉะนั้นขอความกรุณานี่คือช่วงนี้ของงดใช้เสียงนะครับ งดใช้เสียงนะครับ ตกลงไหมครับ เดี๋ยวของงดใช้เสียงก่อนเดี๋ยวพอใช้เสียงเดี๋ยวจะบอกนะครับอย่าเพิ่งนะช่วงนี้พนักงานสอบสวนขอบันทึกเสียงก่อนจะมีคำพูดของผู้ต้องหาด้วยนะ เงียบก่อนนะครับ หินผลทุกคนนะครับ เป็นคนดีมากนะครับสุภาพ และเป็นคนดีทุกคนครับ ทำเสร็จเรียบร้อยด้วยดีขอความกรุณายังอยู่ นิ่งๆก่อนนะครับ ห้ามเลยเขตเจ้าหน้าที่มานะครับขอบคุณนะครับ เอาสัญญาก่อน ดูเฉยๆดูแต่ตา มืออย่าตั้ง ของจะเสีย ตกลงไหม ครับขอมายืนตรงนี้นะ ชาวห้วยหินผล ขอดูเฉยๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้ประจานนะครับแต่ ชาวบ้านอยากเห็นนะครับอยากเห็นหน้า โอเคนะครับโอเคยัง ผู้ต้องหาก็รับสารภาพแล้วครับรับในการทำผิดของเขาให้เขาใช้กรรม ในเรื่องการทำผิดนะครับ ขอบคุณชาวหัวหินฝนทุกคนนะครับ น่ารักมากทุกคน มันเจ็บก็เจ็บนิดหน่อยครับ ท่านต้องสะใจคิดถึง ให้เป็นไปตามกรรมครับ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วไม่ต้องนะครับ พี่น้องครับ